การค้นพบใบเสมาและหลักหินโบราณหลายสิบแห่งที่กระจายอยู่ในจังหวัดนครพนมและแขวงคำม่วนประเทศลาวและการค้นพบหลักหินและใบเสมาใต้พื้นดินจำนวน 473 หลักที่กระจุกตัวอยู่บริเวณหอหลักเมืองเวียงจันทร์และยังค้นพบซากกำแพงหินยักษ์ซึ่งสร้างจากฝีมือมนุษย์ที่แขวงคำม่วนประเทศลาวได้ยืนยันถึงความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรแห่งนี้คลิปนี้เฮือนสตอรี่ขอนำพาท่านผู้ชมมารู้จักกับอาณาจักรศรีโคตบูร และคลิปนี้ทางเฮือนสตอรี่ไม่ได้ผลิตมาเพื่อความขัดแย้งระหว่างชาติพันธุ์แต่อย่างใดเพียงแค่อยากตีแผ่ให้รู้จักประวัติความเป็นมาของอาณาจักรศรีโคตบูรผิดพลาดประการใดทางเฮือนสตอรี่กราบขออภัยมาณที่นี้ อาณาจักรโคตบูรหรือศรีโคตบูรเป็นเมืองเก่าแก่ในประวัติศาสตร์และดินแดนสองฝั่งแม่น้ำโขงบริเวณจังหวัดนครพนมเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากในดินแดนแถบลุ่มน้ำโขง ในยุคนั้นมีอาณาจักรล้านช้าง 12 จุไทยเวียงจันทร์จำปาสักอยุธยาตอนต้นและอาณาจักรศรีโคตบูรซึ่งเป็นที่มาของจังหวัดนครพนม ในสมัยก่อนประเทศไทยยังไม่ได้เสียดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงไปในสมัยสงครามฝรั่งเศส ดินแดนสองฝั่งแม่น้ำโขงแถบนี้ก่อนที่จะมาเป็นอาณาจักรศรีโคตบูรเคยเป็นดินแดนของอาณาจักรฟูนันตามจดหมายกรีกกล่าวไว้ว่าอาณาจักรฟูนันเป็นอาณาจักรที่มีอำนาจแผ่ออกไปกว้างขวางจนถึงแหลมมาลายูและพม่าในพุทธศตวรรษที่ 5 ถึง 11 ต่อมาเป็นดินแดนของอาณาจักรเจนละจนถึงพุทธศตวรรษที่ 14 จนกระทั่งต่อมาขอมได้มีอำนาจในแถบลุ่มน้ำโขงจนถึงพุทธศตวรรษที่ 19 ขอมจึงได้เริ่มเสื่อมอำนาจลง ต่อมาพระเจ้าฟ้างุ้มได้รวบรวมหัวเมืองต่างๆในแถบลุ่มน้ำโขงตั้งขึ้นเป็นราชอาณาจักรศรีสัตนาคณหุตล้านช้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1896 เป็นต้นมา เมื่ออาณาจักรศรีสัตนาคหุตล้านช้างมีอำนาจเหนือบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงแคว้นศรีโคตบูรก็เป็นเมืองลูกหลวงเมืองหนึ่งที่มีความเจริญรุ่งเรืองในแถบลุ่มแม่น้ำโขงตอนใต้ของอาณาจักรล้านช้าง ตามตำนานกล่าวไว้ว่า ผู้ครองนครแคว้นศรีโคตบูรมีนามว่าพระยาศรีโคตบองเป็นราชบุตรเขยของพระเจ้าล้านช้างพระยาศรีโคตบองเป็นผู้ที่เข้มแข็งในการออกศึกสงครามเป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์ล้านช้างจึงได้ให้ไปตั้งเมืองใหม่ขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงตอนใต้พระยาศรีโคตบองจึงได้ขว้างกระบองประจำตัวขึ้นไปในอากาศเพื่อเสี่ยงทายหาที่ตั้งเมืองใหม่กระบองได้ตกอยู่แถบบริเวณเซบั้งไฟริมฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอธาตุพนมแล้วตั้งเมืองใหม่ชื่อว่าศรีโคตบูรขึ้นเป็นเมืองลูกหลวงของอาณาจักรล้านช้าง ต่อมาเมื่อเจ้าผู้ครองเมืองศรีโคตบูรสวรรคตลงก็ได้เกิดอาเพศและเพศภัยต่างๆมากมาย จึงได้ย้ายเมืองศรีโคตบูรไปตั้งอยู่ริมน้ำหินบูรตรงข้ามอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ต่อมาบริเวณที่ตั้งเมืองริมน้ำหินบูรได้ถูกน้ำโขงเซาะตลิ่งพังลงทุกวันจึงได้ย้ายเมืองลงมาทางตอนใต้ฝั่งขวาของแม่น้ำโขงที่เป็นดงไม้รวกซึ่งในสมัยโบราณเชื่อว่ามีความอุดมสมบูรณ์แล้วเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นมรุกขนครซึ่งหมายถึงดงไม้รวก ปีพุทธศักราช 2330 พระบรมราชาเจ้าเมืองมรุกขนคร ได้เห็นว่าการที่เมืองมรุกขนครตั้งอยู่ที่บ้านธาตุน้อยศรีบุญเรืองริมห้วยบางหวกมาเป็นเวลาถึง 20 ปี ถูกน้ำโขงพังเซาะตลิ่ง และบ้านเรือนราษฎรเสียหายจึงได้ย้ายเมืองขึ้นไปตั้งทางเหนือตามลำน้ำโขงที่บ้านหนองจัน ห่างจากจังหวัดนครพนมไปทางใต้ประมาณ 3 กิโลเมตร ปีพุทธศักราช 2337 ได้เกิดศึกพม่าทางเมืองเชียงใหม่พระบรมราชาเจ้าผู้ครองนครมรุกขนครได้ไปออกศึกในครั้งนี้ด้วยและได้บริโภคผักหวานเบื่อจนถึงอนิจกรรมที่เมืองเถินท้าวสุดตาซึ่งเป็นพี่ชายของพระมเหสีของพระบรมราชาจึงได้นำเครื่องราชบรรณาการลงไปเฝ้ารัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ท้าวสุดตาเป็นผู้ครองเมืองมรุกขนครและเปลี่ยนชื่อจากเมืองมรุกขนครเป็นเมืองนครพนม ขึ้นตรงกับกรุงเทพมหานคร ซึ่งนครพนมมีข้อสันนิษฐานไว้2ประการคือคำว่านครหมายถึงเมืองที่เคยเป็นเมืองลูกหลวงมาก่อนและเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ส่วนคำว่าพนมก็มาจากพระธาตุพนมปูชนียสถานที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมานาน สำหรับ EP ต่อไปทางเฮือน สตอรี่จะมานำเสนอเรื่องราวของพญาศรีโคตตะบอง ผู้ครองนครศรีโคตบูรณ์ให้เพื่อนๆที่ติดตามทาง channel เฮือน สตอรี่ได้รับชม หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ให้ลูกหลานชาวไทยได้ดูเฮือน สตอรี่ช่องนี้มีสาระ